สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ รู้ไหมว่าการขายคือการให้ รู้ไหม หลายคนอาจจะไม่ชอบขายของใช่ไหมคะ ก้อยก็เป็น แล้วก็ได้ไอเดียมาจากการอ่านบทความหนึ่งคือเขาคุยกันว่าเขาไม่ชอบขายของเลย แล้วก็มีบทสนทนาถามกลับไปว่าเขาก็ให้เหตุผลว่ามันเหมือนเราไปเอาอะไรจากคนอื่นตลอดเวลา ความจริงเขาก็มีสินค้าอีกหลายตัวที่อยากเอาไปขาย ตั้งใจว่าจะลงสินค้า แนะนำสินค้าก็ไม่ได้ลงไม่ได้แนะนำ ลูกค้าแชทมาก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจไม่กล้าคุย ความรู้สึกกับมันแย้งกับตัวเองเหมือนรู้สึกไม่โอเค ในบทสนทนานั้นก็สนทนากันไป แล้วก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจบทสนทนา เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการขายของมาก่อน ไม่เคยทำการค้า แล้วก็ทำงานประจำมาก่อน ก็เลยมีบทสนทนาแก้กลับไปว่าให้คิดว่าการขายคือการให้ เพราะว่าการขายคือการให้สิ่งดีๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ผู้ซื้อหรือลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากเขาซื้อสินค้าของเรา เช่นแบบเขาซื้อขนมหรือขายขนมน้องหมาเนี่ย มันทำให้ชีวิตของลูกค้าดียังไง ก็คนที่ขายขนมให้น้องหมา ก็คือเขาขายขนมสุขภาพใช่ไหมคะ มันก็ช่วยให้สุขภาพของน้องหมาที่ทานก็ไม่เป็นโรคไต ลูกค้าที่ซื้อไปก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่ามีเวลากับน้องหมาที่เขารักอย่างยาวนานมากขึ้น ไม่ป่วยตายไปก่อนเวลาอันควรใช่ไหมคะ เหมือนหมาตัวเก่าของเขาคนที่ผลิตอาหารหมาสุขภาพขึ้นมาเนาะ ก็เพราะหมาตัวนั้นตายเพราะป่วยตาย ก็เน้นย้ำบทสนทนาก็มีการเน้นย้ำว่าต้องเปลี่ยนแนวคิดว่าให้คิดว่าถ้าเขาเนี่ยไม่ออกมาขายไม่ทำขนมน้องหมาสุขภาพขึ้นมา หมาอีกกี่ตัวต้องตายไปก่อนเวลาอันควร เหมือนหมาตัวก่อนของ ของเขาเอง เพราะว่ากินอาหารที่มีโซเดียมสูง มีสารกันบูด ไม่ดีกับไตของน้องหมาเนาะ ที่ที่เขากำลังทำอยู่ก็คือทำมาจากความใส่ใจน้องหมา ความรักน้องหมา การดูแลสุขภาพน้องหมาเนาะ ไม่เกี่ยวกับยอดขายเลย มันไม่เกี่ยวกับกำไร มันไม่เกี่ยวกับเงินที่เขาทำออกมาได้ หรือไม่เกี่ยวกับผลตอบแทนอย่างอื่นเลย มันคือความรักที่มีให้น้องหมา อ่า บทสนทนาก็ไล่ยาวไปเลย พี่เขาก็รู้สึกว่าเหมือนจะน้ำตาคลอ ในบทสนทนาเขียนไว้อย่างเงี้ย <laughs> หลังจาก สองสาม วันถัดมาปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับพี่เขาสินค้าของน้องหมาหลายๆรสออกมาเพียบ ออกมาเพียบ <laughs> พี่เขาก็ส่งข้อความมาหาคนที่เขาปรึกษาเนาะ พร้อมกับข่าวดีว่าขอบคุณนะน้อง ตั้งแต่พี่เปลี่ยนทัศนคติว่าพี่ไม่ได้ไปขอ แต่พี่เป็นไปให้ พี่ก็มีกำลังใจขึ้นมาในการขายของไม่รู้สึกแย่อีกแล้ว รู้สึกเป็นพลังงาน energy ที่ดี ที่พี่กำลังไปให้สิ่งดีๆกับคนอื่นให้สิ่งดีๆกับน้องหมาของลูกค้า คราวนี้พี่เขาก็ตอบเรื่องน้องหมาในแชทดีขึ้น ตอบแชทลูกค้ามากขึ้น กลายเป็นออเดอร์เข้ารัวๆเลย ลูกค้าซื้อง่ายสุดเริ่มซื้อเป็นเซตแล้ว แล้วก็เขาก็ส่งข้อความมาบอกคนที่เขาปรึกษาว่าขอบคุณน้องมากๆนะ คือแบบเป็นข้อความขอบคุณแบบอย่างยาวเห็นไหมคะ แค่เราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดว่าการขายไม่เท่ากับการขอแต่เป็นการให้ เราก็ไปต่อได้ไกลๆ ไม่ทำครึ่งๆกลางๆ เพราะเราอยากให้สิ่งดีๆกับคนอื่น พี่คนนี้เขาเปลี่ยน mindset จากการขายเป็นการให้แล้ว เพื่อนๆพร้อมเปลี่ยนทัศนคติให้เป็นการขายคือการให้แล้วหรือยังคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจประกันตัวไหนของเมืองไทยประกันชีวิต ทักก้อยมาได้เลยนะคะ ยินดีดูแลทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ ถ้าคุณพร้อมที่จะสร้างคุณค่าให้กับพวกเขา การขายก็เป็นเรื่องง่ายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ